สร้างไฟล์ขึ้นมา หนักเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา มันมีสองรูปทรงรูปทรงผืนผ้ากับรูปทรง จัตุรัส สร้างไม่เหมือนกัน รูปทรงนี้ ไม่พอกัน จะได้มองออก รูปทรงแบบนี้ หลักๆของเนี่ย อันนี้ชิ้นกลางชิ้นบนล่างซ้ายขวาชิ้นตรงนี้เป็นฝาบนล่างใช้ชิ้นเดียวกัน แล้วก็สร้างมา หนาเท่าอคริลิกที่ตัด3 มิลก็คือ3 มิล คลิกขวาระวางจะตรงกัน ดึงคลิกขวาวาง ดึงเข้าไปข้างใน ที่ทีหนึ่งออกมาก่อน คลิกขวา ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันก็จัตุรัสเหมือนกันได้เลย ที่มา ชิ้นนี้ก็เหมือนกัน หลักๆคือมันลบไม่เหมือนกัน อันนี้ผิด ชิ้นฝาบนต้องลบชิ้นนี้ออก ลบให้มันเหลือขอบไว้ ส่วนชิ้นนี้ ต้องลบ ตัวนี้ออก ชิ้นนี้เหมือนกัน ใช้คำสั่ง ชนกัน ก็เป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นกล่องแบบนี้ ถ้ากล่องแบบนี้ลึกไม่เท่า
ซึ่งวันนี้ทางแลมต้าเองครับเปิดตัวเป็นพิเศษเลยของ มีความโดด ทาง มากกว่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ทางแลมต้าเองครับ เริ่มแรก ของ นะคือว่าคนเนี่ย เข้ามานะครับ
ชิ้นกลาง
ดูแบบ
ลบ
ก็คือตามเอาที่ทำ750ที่ประมาณช่วงกลางปีนะครับ การเปิดตัวช่วงประมาณปีที่จ้ามาก ตอน เป็น ที่ขาว ตัดด้วยแดงน้ำเงินแล้วหลังจากนี้จะมีอะไร บ้างนะครับนอกเหนือจาก มาจะเป็นใหม่ XMB 750นะครับสีขาว ตัดด้วยแดงน้ำเงิน นะครับยืนราคาเดิมกับใหม่750และอีกตัวหนึง Forza 750สีขาวนะครับ
อันนี้ชิ้นเดียวกัน
ก็ สีใหม่เช่นเดียวกันสำหรับ เกียร์ DCT 750 cc ขาวกับ XK ขาว
อันนี้ก็ลบเหมือนกัน
นอกนั้นรถที่เอามาลงก็มี Hornet พันตัว SP ที่แล้วก็ตัว รถตระกูลพับเขาที่มาลงงานด้วยนะครับอย่าง น้ำเงินครับและ ST 125ซึ่งตัวนี้จะเป็น ที่จะเกิด สี แค่ตกพันแหลกกับโอเวอร์ ก็ทางด้านในเราเป็นทั้งครับที่